คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร หลักร้อยบนนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับเอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มาดูโจทย์ตั้งโจทย์ยังไงนะครับก็ใช้รางวัลที่1นะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่าง3ตัวหมุนครั้งที่2 3ตัวหมุนครั้งที่3แล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับตั้งลงไปนะครับ การคำนวณนะครับก็ใช้ หลักแสน2ครั้งบวกหลักหมื่น3ครั้งบวกหลักพัน1ครั้งบวกหลักร้อย1ครั้งบวกหลักหน่วย2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่2 3ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3 2ครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่4 1ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวก8คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก3นะครับ ก็จะได้เลข2ตัว ซึ่งเป็นหลักร้อยนะครับมา1ตัวนะครับ มาคำนวณกันเลยนะครับ9 2 18ได้8 4 32ได้2 9 2 6 2 12ได้1ได้1 9 3 27ได้1 8 2 16 2 1ได้2 1 1ได้1นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก2เป็น23 23บวก1เป็น24 24บวก1เป็น25 25บวก7ก็เป็น32 32บวก1เป็น33 33บวก6ก็เป็น39 39บวก2ก็เป็น41 41บวก1ก็เป็น42 42บวก8ก็เป็น50นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0บวก3ก็ได้3นะครับต่อมา3ตัวบนออก3 2 4นะครับ หลักร้อยก็คือ3 สถิติทำให้ดูวันนี้ก็ 11 งวดนะครับก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็กำลังเดินดีนะครับ งวดต่อมา2 2เป็น4 4 3 12ได้2ได้5ได้3 4 2เป็น8ได้6ได้1 1 3ได้3 8 1ได้8 4 2เป็น8 3 1ได้3 6 1ได้6นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก8เป็น22 22บวก2เป็น28 28บวก1เป็น29 29บวก3ก็เป็น32 32บวก8ก็เป็น40 40บวก8เป็น48 48บวก3ก็เป็น51 51บวก6ก็เป็น57 57บวก8ก็เป็น65นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5บวก3ก็ได้8นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ8 5 2นะครับหลักร้อยก็คือ8งวดต่อมา8 2 16ได้6 1 3ได้3 1 1ได้1 8 1ได้8 2 2ได้4 0 1ได้0 1 1ได้1 2 3ได้6 9 1ได้9 1 2ได้2 5 1ได้5 2 1ได้2 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก1เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก9ก็เป็น38 38บวก2ก็เป็น40 40บวก5ก็เป็น45 45บวก2ก็เป็น47 47บวก8ก็เป็น55นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5บวก3ก็ได้8นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ8 6 5นะครับหลักร้อยก็คือ8งวดต่อมานะครับ9 2 18ได้8 9 3 27ได้7 4 1ได้4 8 1ได้8 5 2เป็น10ได้0 3 1ได้3 2 1ได้2 7 3 21ก็ได้1 3 1ได้3 3 1ได้3 4 2เป็น8 9 1ได้9 9 1ได้9นะครับ8บวก7เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก8เป็น27 27บวก3ก็เป็น30 30บวก2เป็น32 32บวก1ก็เป็น33 33บวก3ก็เป็น36 36 36บวก8ก็เป็น44 44บวก9ก็เป็น53 53บวก9ก็เป็น62 62บวก8ก็เป็น70นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นั่นเองนะครับบวก3ก็ได้3นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ3 5 6นะครับหลักร้อยก็คือ3งวดต่อมานะครับ5 2เป็น10ได้0 0 1 3ได้0 6 1ได้6 3 1ได้3 6 2ได้2 1 1ได้1 0 1ได้0 2 3ได้6 2 1ได้2 2 2ได้4 2 1ได้2 9 1ได้9 6 3 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก9ก็เป็น35 35บวก8ก็เป็น43นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3บวก3ก็ได้6นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 4 6นะครับหลักร้อยก็คือ6งวดต่อมา02ได้0 7 3 21ได้1 4 1ได้4 6 1ได้6 6 2ได้2 8 1ได้8 5 1ได้5 6 2 3ได้6 0 1ได้0 8 2ได้6 7 1ได้7 3 1ได้3 1บวก4ก็เป็น5 5บวก6 5บวก6ก็เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก8ก็เป็น21 21บวก1เป็น26 26บวก6ก็เป็น32 32บวก6ก็เป็น38 38บวก7ก็เป็น45 45บวก3ก็เป็น48 48บวก8ก็เป็น56นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6บวก3ก็ได้9นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ9 7 8นะครับ หลักร้อยก็คือ9 งวดต่อมานะครับ8 2 16ได้6 7 3 21ได้1 6 1ได้6 9 1ได้9 8 2 16ได้6 7 1ได้7 5 1ได้5 2 3ได้6 8 1ได้8 0 2ได้0 6 1ได้6 5 1ได้5นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก6เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก6เป็น28 28บวก7ก็เป็น35 35บวก5ก็เป็น40 40บวก6ก็เป็น46 46บวก8ก็เป็น54 54 54บวก6ก็เป็น60 60บวก5ก็เป็น65 65บวก8ก็เป็น73นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3บวก3ก็ได้6นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ696นะครับ ก็หลักร้อยก็คือ6งวดต่อมานะครับ0 2ได้0 5 35ได้5 9 1ได้9 6 1ได้6 6 2ได้2 1 1ได้1 5 1ได้5 1 3ได้3 8 1ได้8 9 2ได้8 4 1ได้4 6 1ได้6 5บวก9เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก2เป็น22 22บวก1เป็น23 23บวก5เป็น28 28บวก28บวก3ก็เป็น31 31บวก8ก็เป็น39 39บวก8ก็เป็น47 47บวก4ก็เป็น51 51บวก6ก็เป็น57ก็เป็น67นะครับ67บวก8 67บวก8ก็เป็น75นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5บวก3ก็ได้8นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ898นะครับหลัก ร้อยก็คือ8งวดต่อมานะครับ3 2ได้6 4 3 12ได้2 5 1ได้5 8 1ได้8 8 2ได้6 7 1ได้7 3 1ได้3 8 3 24ได้4 1 1ได้1 1 2ได้2 6 1ได้6 0 1ได้0 6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21 21บวก6เป็น27 27บวก7ก็เป็น34 34บวก3เป็น37 37บวก4ก็เป็น41 41บวก1ก็เป็น42 42บวก2ก็เป็น44 44บวก6ก็เป็น 50 50บวก8ก็เป็น58นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8บวก3ก็ได้1นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ1 4 5นะครับหลักร้อยก็คือ1งวดต่อมานะครับ4 2เป็น8ได้8 5 3 15ได้5 8 1ได้8 1 1ได้1 5 2เป็น10ได้0 7 1ได้7 2 1ได้2 2 3ได้6 8 1ได้8 9 2ได้8 2 1ได้2 9 1ได้9 8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21 21บวก1เป็น22 22บวก7ก็เป็น29 29บวก2ก็เป็น31 31บวก6ก็เป็น37 37บวก8ก็เป็น45 45บวก8 45บวก8ก็เป็น53 53บวก2ก็เป็น55 55บวก9 55บวก9ก็เป็น64 64บวก8ก็เป็น72นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก3ก็ได้5นะครับหลักร้อยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ ทีนี้มาดูงวด ประจำวันที่16เดือนธันวาคม2568นะครับมาคำนวณดูกันเลยนะครับ4 2เป็น8 6 3 18ได้8 1 1ได้1 2 1ได้2 2 2ได้4 2 1ได้2 3 1ได้3 9 3 27ได้7 3 1ได้3 7 2 14ได้4 9 1ได้9 5 1ได้5 8บวก8เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก2เป็น25 25บวก3เป็น28 28บวก7ก็เป็น35 35บวก3ก็เป็น38 38บวก4ก็เป็น42 42บวก9ก็เป็น51 51 51บวก5ก็เป็น56 56 56บวก8ก็เป็น64นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4นะครับ 4ทวนอีกครั้งนะครับ8 6 7 9 3 5 8 5 8 2 1 6 8 4นะครับได้4นะครับ4สูตรนี้ต้องบวก3บวก3ก็ได้7นะครับ เอาละครับก็ได้แล้วนะครับหลักร้อยนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับผลการคำนวณที่ได้ก็คือ4แล้วก็7นะครับเป็นงวดประจำวันที่16เดือนธันวาคมนะครับ68ก็มารอลุ้นกันนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูเดี๋ยวนะครับ ขอระบาย ใส่สีนิดนึงนะครับจะได้ดู ง่าย นะ ก็แคปเอาไว้ดูนะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็นำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ